นี่นะครับครัวข้าวไม้หอมนะครับ
เนาะจอใส่เพิ่นว่าได้วะเปิดคลิปมาใส่เฮาเลยวะ
กิน
ร้านนี้บอก
ครับอันนี้แล้วมากับลุงอะ
อร่อย เคยมาแล้วรอบหนึง
เจ้าฮ้อนบ่
ลุงเคยมาร้านนี้เหรอ
มันมีสิ้นดาบด้วย
ลุงเคยมาร้านนี้เหรอ
ครับ มาครั้งหนึ่งนะครับ
มากินอะไร
เคยมากินบ่ล่ะ
มันเป็นแบบ
ร้านนี้ร้านนี้
ดาดดาดอะเนื้อดาด
อ๋ออร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เอาหมอนี้ก็มี
โต๊ะไหนโต๊ะนี้เหรอโต๊ะยาวไหม
วันนั้นนั่งตัวนี้
มีโต๊ะยาวดิไหม
ได้ครับได้
แต่ว่าเขามางวดนั้นเขานั่งซุ่มนี้
คือโต๊ะเนี้ย
ซุ่มไหน
ซุ่มนี้ต้องคอยนั่ง
ซุ่มเบอร์สิบอยู่บ่
นี่นี่โต๊ะเนี้ยถึงโต๊ะยาวคือโต๊ะนั้นนี่
ซุ่มเบอร์สิบ
โต๊ะยาวด้านหลังก็มีนะคะ
โต๊ะไหน
หกคนนี้
รถรถผมจอดอย่างนี้นะครับ ถ้ามีขยับบอก
ได้
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ข้างหลังข้างหลังก็เก่งดังข้างหน้าเก่งดัง
เดี๋ยวเขาก็ปิด
สร้างว่าเนี่ย
คนละล้านเด้อ
คนละร้านนะลุง
ดูหนักเลย
มาพี่ก็ได้
จะถ่ายไม่ได้เหรอเอาตรงไหนตรงไหน
ข้างหน้า
พี่ก็ได้
นั่ง
ข้างหน้า
ครบพอดี
ได้ค่ะ ตรงนี้ก็นั่งได้
คือมันมีเสียงตัวเองที่ถ่ายคลิป
ไม่เป็นไร
นี่ครับ โอ้เบอร์สิบสามวันนี้เลือกอีกก็
เบอร์ที่สาม
ฮะ
lucky number
ลงมานั่ง
คือว่าเมื่อกี้มันเมื่อกี้เบอร์สิบเนาะมันหนึ่งศูนย์ออกไปแล้ว
อ๋อไว้แล้ว
เครื่องดื่มอะไรก่อนไหมคะ
โค้กครับ
เอาเป็นโค้กขวดใหญ่แล้วก็น้ำแข็งไหมคะ
น้ำดื่ม
น้ำเปล่าขวดใหญ่ด้วยนะคะ
เอา
หาทายตลอดเลย
โค้กใหญ่
เออ
แอดมินมานี่แอดมินก็สิมักเนาะ
เออมามานี่ละ
บอสแอดมินมานี่ขึ้นสิมากกว่า
พักอย่างนะ
ว่าที่เรียก
ฮะ
สะอาดเลย
ว่ากันเข้าสะอาดโอ้
อ๋อ เป็นร้าน
อันนี้
เอา
คลิปดังก็เก้าบาทเลย
ลุงมา
เป็นร้าน
ใจเอ็มอาถาดใหญ่เนาะ
ครับผม
ที่นี่มีเนื้อโคขุนด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมูค่ะ
เอาหมูครับ
โอเคค่ะ เอาเป็นถาดใหญ่เลยนะคะ
ครับ
เอาลง
วันนี้เราไม่กินเนื้อเนาะ
อ๋อน้องน้องไม่เคยมาร้านนี้เนาะ
เอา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 อย่าง
ค่ะ เป็นเตาถ่านนะคะ
เหลือเบคอน
เลือกกระทะได้เลยนะคะ ที่หน้าปกชอบแบบไหนเลือกได้เลยค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรได้อยู่ ทำไมเลือกเลือก
เอาแบบไหนไอ้จ่าเอ็มเอาแบบนี้ป่ะ
เอาแบบ
ตัวนี้จะเป็นกระทะทองดาดได้ค่ะ
ครับอันนี้เป็น
ตัวนี้จะเป็นกระทะทอง
ดาดดาด
ตัวนี้ original ค่ะ กระทะอลูมิเนียม
เลือกแบบไหนเอาแบบนี้ไหม
เอาแบบนี้
ไม่พี่เน่ง
อันนี้แบบดาดดีกว่าลุงแบบดาดแบบดาด
เอาแบบนี้แบบนี้นี่
เอาสองอย่างได้ไหม
ได้ค่ะสองเตานะคะ
ครับ
โอ้
ทั้งดาดและไม่ดาดเหรอ
ไม่ด่าแล้วไม่ด่าโอ้ยำ
เอาดูดูไม่ดีเอาเลย พอแล้วผมสั่งนี้ก็พอแล้ว
จิ้มจิ้มจุ่มแบบ ยำแบบ
เอาเอาถาดใหญ่นี้สองสองอันแล้วกัน
ได้ค่ะ
ยำน่ากินมากยำยำนัวปลาร้า
จริง
เอาเอาไปยำนัวไป
อืมยำ
ไปยำนัว
โอ้เดี๋ยวซื้อยำแซ่บปูม้าให้ลูกชายก่อนเริ่มได้ไหล
อันนี้กำลังดูเมนูนะครับ
ราคาก็
ยำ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 
โอเคนะพี่ อืม อยู่ในเมืองสกลนะราคานี้ถือว่าโอเคครับ
อ๋อโซจู
แอดมินแอดมินมากจังหวะคันแอดมินมาเนี่ยแอดมินที่มากมากเลย
โอ้ย ใช่แอนมาปุ๊บแอนซึบ
เอายำ ยำแซ่บปูม้า
จำเลยแหละ
นี่นี่แนวเขามักนั่น
เอากี่จานนี้คะ
โชจูนี
เอาเอาหนึ่งจาน่ค่ะ แล้วก็อ่า นี่ยำอะไร
ตัวนี้จะเป็นยำรวมสามอย่างมีปูม้า มีหอยสุกแล้วก็หอยไอหอยแครงค่ะ ตัวนี้เป็นกุ้งสุก
อ๋อ เอาเอายำด้วยค่ะ
โอเคค่ะ เอารวมปูม้าด้วยไหมคะ หรือว่าเอาแค่สองอย่าง
เอาเอารวมกันเลย
โอเคค่ะ ใส่น้ำปลาร้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อกินเป็นเหมือน
นี่มีเดย์
หมูกระทะใช่ไหม
อ่าเป็นจุ่มดาบก็มี
มีเดย์มีซูชิด้วย
ไม่เอาเอาอันนี้
นี่ไงนี่มะเออได้ได้ไหมเอาไหม
ซาซิมิเอาซาซิมิมากินเนี่ย
พี่อะไร นี่อะไรครับ
เอาสลัด
ตัวนี้เป็นสลัดยำรวมซาซิ
นะ
นี่ครับ
มิค่ะ
ค่ะ
นี่
เอาสลัดยำรวมซาซิมินะคะ
เป็นกุ้งกุ้งแช่น้ำปลาก็น่ากินนะ
เอาแซลมอน
แล้วก็
เอาแซลมอนด้วยนะคะ
หืม
วิ่งแบบนี้อร่อย
อ๋อ
ซาซิมิ
ค่ะ
เออสั่งเลยวันนี้หนูหนูเลี้ยง
เนี่ยจริงๆแบบหม้อหม้ออย่างนี้
อ่า แล้ว
กูมาเอาโทรศัพท์ผมตัวเลี้ยง
ตัวนี้เป็นหม้อจุ่ม ค่ะ
อยากได้หม้ออย่างนี้บ้างลุงอ่ะ
ทำไมต้องจ่อมาด้วย
มันรวมก็อร่อยให้ลุง
ลุงกับจ่าเอ็มเลี้ยง
ฮะ
อย่างนี้ก็อร่อยนะ
ไม่กระทำสั่งมาแล้วไงสองกระทะเลย
จ่าเอ็มจะกอดแตกเนี่ย
ฮะ
พอแล้วสองแบบนะพอแล้ว
อืม
เอาตามนั้นก่อนค่ะ
ไปแล้วกันค่ะ
เอามาแค่นี้ก่อนนะคะได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่พอแล้วสั่งเพิ่มค่ะ
เข้มกระทะอลูมิเนียมของค่ะ
หนูบอกจะเลี้ยงพรุ่งนี้หนูบอกเลี้ยงพรุ่งนี้
เดี๋ยวร้องไห้น้ำไหลนอง
มันไปบุฟเฟ่ต์มันจะดีกว่า
เอาน้ำอะไรพี่ ครับ
เริ่มอ้อแอแล้ว
ใช่น้ำเปล่ามีเอาน้ำอะไรน้ำเปล่ามีครับน้ำเปล่าด้วย
เอาหนูเถื่อนเอาไปที่ไม่ทาน
ได้ย่านดอกซ้ำนี่
จ่ายมาน้ำเลยครับผม
ตำลาวตำไทยตำลาวตำไทย
เอาน้ำโค้กป่ะผมเทให้ก็ได้จ่านั่งเลย
เปลี่ยนฟิล์มมาใหม่รู้สึกว่า
ตำปู
จ่านั่งเลยเพราะว่าจ่าจ่าเป็นคนจ่ายผมยังไงผมบริการเต็มที่อยู่แล้ว
รู้สึกว่ามันมุมมองมันต่างจากเดิมเลยไหม
เดี๋ยวสั่ง
เอาป้าแตน
อืม
ไอ้นุไป
สั่งยำปูม้าไปให้ลูกชายด้วยนะขากลับนะ
ไปรอด้วย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เอาน้ำแข็ง
ชัดเด้อไอโฟนนะชัดเด้อ
โอ้หอยแครงลวกจิ้มน้ำมันต์มาเนี่ยถูกใจนะเนี่ย
ไปจ่า
ไม่เอาน้ำแข็งมันเย็น
นะใครจะเอา
ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
อ่ะใครจะเอา
เอางั้นของใครตัวนั้นแก้วนั้นน่ะ
ป้าให้ป้า
ป้าแตน
ป้านี่แหละไม่มีใครกินป้าก็กินได้อยู่
เพราะไอ้ที่คีบน้ำแข็ง
โอ้ไม่รู้อาหารเป็นหลายเนาะ
หลาย
อืม
ใครทำหล่นเก็บมัน
คอหมูย่างก็น่าอร่อยนะเนี่ย
ไม่ได้ทำหล่น
กุ้งอบวุ้นเส้น ผักบุ้งลอยฟ้า
อันนี้เป็นตะจวดไหมนี่
ข้าวสวย
นี่นี่เป็นตะจวดเนาะ
เขาบอกเอ้ยยำวุ้นเส้นน่ากินตัวเรากินป้าเดี๋ยวเราสั่งไอ้นี่ไปแล้วนะ
บ่ สั่งตำ
เราสั่ง
สั่งไปสองยำมาแล้วป้าสั่ง
หมูหมูกระทะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม สั่งไปหมดยำป้าก็สั่ง
ขอที่น้ำแข็งใหม่อันนึงครับ
มันรุนมันรุน
อือฮึเอ้ากินวัวทั้งตัวเลย เมนู
แอดมิน
ไม่เอาวัว
ฝากถึงแอดมินนะครับผมแอดมินน่าจะชอบนะครับ
สตอรี่ด้วยสตอรี่ด้วย
แอดมินน่าจะชอบนะครับ
นะ แอดมินจะชอบหน้าแรกเลยอะไม่ชอบหน้าไหนแหละ
แมน ก็คอยจังว่าแหละนาแรกนี่ละ
นะ หน้าแรกก็กิ้งขาแรกแอดมินอ่ะ
เอาแต่เตรียมใจโลก
นะ
ฮะ
ก็ได้มากินข้าวเด้อเฮ้ยก็บ่ได้มากินอย่างอื่นเด้อ
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
บ่ค่อยเว้าเล่น
มือลุงนัดเข้าไปละสิบโมงสุเท่าเตรียมตัวโหลดควักกระเป๋า
ประมาณสิบ ประมาณสิบโมงครึ่งนะ
สิบโมง
เออ
สิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมง
อ่าพรุ่งนี้เราเป็น
ซ้ำก็มากินเที่ยงนี่อะนะ
อืม
พรุ่งนี้เป็นเจ้ามือกับนุ
เอาเวลาพักเอาเวลามานั่งกินนี่
อืม
เราเที่ยงเสร็จบ่ายโมงแล้วกลับไปก็
ทำงานเลย
ทำงาน
ทำงานเลย
แก้ว
อ๋อเปล่าหนูเลี้ยงแอดมินเหรอพรุ่งนี้
อืม
ดอนุกับใจเอ็ม
บานุกับจ่าเอ็ม
ครับพรุ่งนี้เป็นเจ้ามือครับพรุ่งนี้
จะมาด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
ดีครับ
อ๋อ
เฮ้ยพรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้กับอำนาจ
อ้าวหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์
เอาเลื่อนแล้ว
เลื่อนโอ้
อ้าว
เอาเลื่อนแล้ว
เลื่อนว่ะ
เลื่อนทันที
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่โทรไปแล้วเขาบอกเรื่อง
อ๋อ
โอ้เลื่อนไว้ขนาด
อันนี้เรื่องจริงไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเลื่อนแล้ว
เรื่องยังไม่ได้บอกเมย์
อ๋อ
เอ๊ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เมย์
มาเลี้ยงร้านนี้เหมือนกันเหรอ
ร้านนี้ครับ
อันนี้เขาบอกว่าที่มาเลี้ยงอะไรเพราะว่าเขามีอันเนี้ย
ดีไหมล่ะบรรยากาศดีไหม
มันเงียบดิ
แอดมินชอบอันนี้
ส่วนตัวดิ
มันสะอาดเลย
ทีแรกอ่ะ ว่าจะไปฮอตพอตแต่ว่าลุงว่ามันมันเป็นห้องแอร์เนาะ
ชอบเรื่องความสะอาดอืม ชอบเรื่องความสะอาดแล้วมันมันมีห้องแอร์ได้ยังไงนั่นน่ะ
เดี๋ยว
ไม่ไม่
ทำไมถึงได้เลี้ยงแอดมินน่ะ
นุไปสัญญาอะไรเขาไว้ไม่รู้
หนูก็
สัญญา
ตั้งแต่วันเกิดแล้ววันเกิด
สัญญาจ่าเอ็มก็สัญญา
สัญญาว่าอะไร
สัญญาว่าอะไร
จ้างเขาทอดไก่บ่มือนี่
ใช่ก็
อ่า
วันเกิดเพื่อนน่ะ
เขาไม่พักเที่ยงเลยเขาทอดไก่ให้ครับ
วันเกิดก็จะเลี้ยงเขา
ก็เลยก็เลยว่าอยากเลี้ยงตอบแทนหน่อย
แต่เอ็มก็ได้ทองเดี๋ยวมาเลี้ยงย่าที่บอกไม่รู้ว่าสัญญาไม่สัญญาแต่เขาเหมาไปแล้วเขาเหมารวม แล้วทำไมถึงไม่ได้ตอนเย็นตอนเย็นจะเอ็มกลับไม่ได้ ต้องมาก่อนเที่ยง
อ
อ๋อ
กินแล้วก็เมื่อเลยืใจเอ็มก็ได้
ม พอดีพอดีเดี๋ยวเลยกลับอุดรเลยพวกนี้
ได้กลับอุดรเลย
พรุ่งนี้อะนะ
ครับ
อืม
แต่จริงๆไงแอดมินห้ามดื่มนะพวกเนี้ย
โอ้
โอ้ยไม่
ห้ามกิน
ยอย่าให้
ได้
ห้ามสั่งตัวเนี้ยไม่
กินเด้อ
งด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 
งั้นเดี๋ยว อ่าสวัสดีค่ะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะเราจะยิ้มตลอด
เดี๋ยว
เดี๋ยวออกแสง
กินแล้วก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าไม่ได้ไม่ได้
เออ
เดี๋ยวออกแสง
เดี๋ยวมันสิเป็นคือข่อยได้กินเวลาเฮ็ดงานนี่
เออ มามาไวมาก
นอน
เอามาแล้วมาแล้ว
ก็มาแล้ว
โน่นนี่โน่นนี่ดูอะไรนู่นนี่
เออ
ก็ยังว่าเจ้าก็ทั่ว
กันหู
หมูนี่เด้
โอ
เอาก่อนเนาะไปก่อน
้ เอาทางลุงเอาตรงลุงครับ
เอาไว้นะก่อนก็ได้
เมเน้นปลา
นะ
นี่สั่งมาสองถาดนะ
ไข่
อืม
ถาดยักษ์นะครับ
เอายายหม้อหม้อดิน
จำได้มางวดน่ะก็ถาดถาดนี่เฮาก็สั่ง
หม้อดินเล็กๆอะเมื่อกี้อะป้าตอนแรกป้าหายไม่ไม่เห็นมีไงเห็นแต่หม้อไอ้เนี่ยแต่หม้อดินอะลบจุ่มมันนั่นอะอร่อย
นี่มะข้าวโพดนี่ข้อยมัก
เราสั่งเตาแบบไหนนะลุง
มีสองแบบข้างหน้า มันมีเตาเตาเขาเรียกอะไร
เตาแบบเรียบเหรอ
ดูเตานี่กับอันนี้ไง
เขาบอกไม่ใช่ เตาเนี้ยกับเตานี้
อ่า
อืม
เตา standard กับอะไรเขาบอกไอ้ตัวนี้ตัวตัวนี้เป็นเตาเลดใช่ไหมเขาว่าเป็นอะไรนะ
สแตนเลส แม่น เป็นสแตนเลส
เออ เป็นนั่นเหล็กกับทองเออ original
original สแตนเลส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาป้าจะสั่งหม้อดินเล็กๆ
ใช่ original กับเนี้ย
หมอดินก็มี
อันนี้จะเป็นท่อ
หมอดินก็มีได้มากกว่านั้นก็มี
เขาเรียกจุ่มดาดอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาลูกมาด้วย
แล้วเราสั่งหม้อดินมานะ
นี่นี่เป็นหม้อจุ่มดาดที่ใส่เนยอะพี่
ใช่
อ๋อ
ย่างเนย
ที่ย่างเนยที่เราเห็นอยู่ที่
ลิตเติ้ลโจ
อ่าลิตเติ้ลน่ะ มันจะเป็นอ่าถาดดำๆอ่ะ
ฟาร์มฮักฟาร์มฮัก ครับ
ไม่ใช่แบบนี้หรอ
แต่ตอนนี้เป็นทองแต่นี่เป็นทองเป็นกระทะ
อันนี้โอเคครับทีนี้ก็ประมาณนี้ครับผมครับ
เดี๋ยว นี่ไงไหนหม้อดินเมื่อตอนนั้นป้าเห็นไหมหม้อดินแวบๆ